ขทัย FC ล่าสุดนะครับก็เสริมกองกลางชาวบราซิลเข้ามา สุโขทัย FC นะครับก็บรรลุข้อตกลงคว้าตัวมาเทอุส กุสตาโวแนวรุกชาวบราซิลจากสโมสรชุงบุกพองจู FC ทีมในศึกเคลีก 2 เกาหลีใต้ร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยดาวเตะเลือดแซมบ้านะครับวัย 26 ปีส่วนสูงถึง 176 เซนติเมตรเล่นได้ทั้งปีกและก็กลางรุกย้ายมาร่วมทีมชุนบุกซองจู FC เมื่อมกราคมที่ผ่านมาลงเล่นในศึกเคลีก 2 ไปทั้งหมด 6 นัด 177 นาที และก็ลงเล่นบอลถ้วยโคเรียครับอีก 1 นัดจำนวน 68 นาที ก่อนจะเข้ามาร่วมเป็นสมาชิกของทางสุโขทัย FC ในฤดูกาลหน้าสำหรับมาติอุส กุสตาโวนะครับก็เคยผ่านการค้าแข้งในลีกบราซิลมาหลายสโมสร จากนั้นก็ย้ายมาลีกยุโรปนะครับออสเตรเลียแล้วก็เกาหลีใต้สำหรับคนล่าสุดนะครับที่ทางสุโขทัย FC ดึงเข้ามาก็คือโรมิอูมาตินนะครับเป็นผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางมีประสบการณ์ในการค้าแข้งไม่ว่าจะเป็นลีกบราซิลกับสโมสรมาริกาโบอาเอสเปนเต้แล้วก็แอตเลติโกมอนเตอาซูแล้วก็เคยย้ายไปลีกในสวีเดนด้วยนะครับกับสโมสรลิงเชอร์ปิงซิตี้แล้วก็ลีกในอิรักกับสโมสรนาอัลบาซาร่า FC โดยฤดูกาลล่าสุดนะครับก็ลงเล่นให้กับสโมสรอิตาบายาน่านะครับในลีกบราซิลสำหรับโรเมอูมาตินนะครับเป็นการเสริมนักเตะรายที่ 3 ของสุโขทัย FC นะครับโดยเป็นรายล่าสุดนะครับต่อจากมาเตอุส กุสตาโวแล้วก็ยานิส นุตบอมซึ่งเจ้าตัวก็เป็นรายที่ 3 นะครับที่ย้ายเข้ามาใหม่ล่าสุด